สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่อง แฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ Full Mag เช่นเดียวกันนะครับ ก็ อาจจะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะครับ เห็นปืนก๊อกนะครับ ซึ่งก็จะมีแมกกาซีนแบบอื่นวางอยู่ด้วยนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ สอบถามเข้ามานะฮะ แล้วก็เป็นคำถามที่ถามมาได้ นานพอสมควรนะครับ ก็ เป็นคำถามที่ถามมาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราล้างปืนเนี่ย จะผ่านการยิงมามากนัก หรือว่าไม่ผ่านการยิงเลยนะครับ ก็เก็บเก็บไว้นานๆเนี่ยหยิบปืนขึ้นมาล้างเนี่ยนะครับ คำถามจึงถามว่าแล้วแมกกาซีนมันจะต้องล้างไหมเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ นะครับ เชื่อว่าคนที่มีปืนแบบลูกโม่ก็คงไม่คิดประโยคนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีปืนแบบ กึ่งอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะครับ แมกกาซีนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ เอ๊ะ แมกกาซีนเราจะต้องล้างดีไหมล่ะ อืม นะครับ เอาละครับ ก็นี่ก็คือแมกกาซีนของ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ขนาดจุดสี่ห้านะฮะ หรือ สิบเอ็ด มม นะครับ ก็เป็นปืนที่ หลังๆมาผมไม่ค่อยได้ ใช้ หนึ่งเก้าหนึ่ง ยิงสักเท่าไหร่นะฮะ ก็จะใช้เป็นขนาดอื่นยิงสถานการณ์ทั่วไปนะครับ เอาละครับ ปืนกระบอกนี้ถือว่า ถือว่าใช้น้อยนะฮะ ในระยะสักปีสองปีที่ผ่านมานี่นะฮะ แล้วก็ตัวปืนนั้นล้างจริงนะครับ ทำความสะอาดจริงๆนะครับ เออ แล้วเจ้าแมกกาซีนนะ มัน ผมไม่ได้ทำความสะอาดมันมาเป็นปีเลยนะฮะ ก็ก็น่า น่า น่าลองดูเหมือนกันนะครับ เอาละครับ ก็เอาโจทย์ที่ถามผมไว้นะครับว่า แมกกาซีนนี่ควรล้างไหมนะครับ ก็ คิดว่าจะต้องดูนะฮะ ต้องถอดดูนะครับ <laughs> ถ้ามันสกปรกจริงก็ ก็ต้องล้างนะครับ เอาละ แมกกาซีนนี้ไม่ได้เคยถอดมาประมาณสองปีนะครับ ก็ลอง ลองดูเลยนะฮะ เออ มันต้องล้างหรือเปล่าล่ะ เออ หลายๆท่านที่มีแมกกาซีนก็ ก็อย่า อย่าชะล่าใจนะฮะ ลองถอดดูนะฮะ ลอง ดูซิว่ามันสกปรกไหมนะครับ มัน มันจะต้องล้างแค่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับ แมกกาซีนบางทีถ้าเกิดมันไม่สกปรกมากก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สบายใจก็ล้างก็ดีนะฮะ อันนี้แมกกาซีนนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้ถอดล้างมาสองปีนะฮะ ปืนก็ใช้ยิงก็ล้างบ้างปกตินะครับ อืม เอาละ อืมเฮ้ย <laughs> มามีมีสนิมนะฮะเออ สนิมนะ <laughs> เออมีสนิมนะครับ นี่ ผม ไม่ได้ถอดแมกกาซีนอันนี้มา น่าจะสองปีได้นะฮะ นะฮะ เห็นสนิมไหมครับ <laughs> นี่นะฮะ สนิมชัดๆนะฮะ <laughs> โอ้ย อ้าวโห โอ้โห โอ้โห อุ้ย พอสมควรนะครับเนี่ย เอาการที่ใช้ปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ นะฮะสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับนอกจากท่านจะล้างปืนของท่านแล้วนะครับ นะฮะ อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะก็คือแมกกาซีนนะครับ ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ถ้าปืนแมกกาซีนปราศจากแมกกาซีนที่ดีนะฮะสปริงแมกกาซีนที่ทำงานได้ดีๆนะครับ ปืนนั้นก็ไม่ต่างไปจากเศษเหล็กนะครับกลายเป็นอัตโนมือไปเลยก็มีนะฮะ นะครับ คำถามท่านนี้มีประโยชน์กับผมนะฮะและกับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับว่า แมกกาซีนควรจะต้องล้างบ้างไหม หรือควรจะต้องล้างพร้อมปืนไหมนะครับก็ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับหลักๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้งาน มันสกปรกมากนะครับมันก็เกิดจากการยิงนะฮะก็มีเขม่านะฮะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ บางทีก็มีพวก คราบเหงื่อใครที่เรากำกระสุนแล้วบรรจุนะครับเข้าไปนะครับซึ่งมันอยู่ในแมกกาซีนนานๆมันอาจจะเกิดแบคทีเรียนะครับ ทำให้ โลหะมันสัมผัสกับ แบคทีเรียต่างๆนะครับก็เกิดสนิมขึ้นมาได้นะนี่นะฮะ นี่เห็นเห็นเลยนะฮะ นี่ประมาณสองปีแล้วผมไม่เคยถอดเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็ลองหยิบถอดกันขึ้นมาดูนะครับสำหรับท่านที่ใช้ปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับโอ้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้ออะไรนะครับก็ลองลองถอดดูนะครับได้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เราควรจะต้องเห็นด้วยนะครับว่ามันต้องมันต้องบำรุงรักษาแบบไหนแค่ไหนนะครับ เอาละครับ แล้วก็มีแท็กติกทิ้งท้ายนะครับว่าเมื่อท่านล้างทำความสะอาด เรื่องซองกระสุนแล้วก็ สปริงซองกระสุนแล้วนะครับก็เช็ดให้แห้งนะครับอย่าให้มีน้ำมันมันเยิ้มอยู่ใน สปริงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันจะซึมเข้าไปใน จอกแก๊ปของกระสุนได้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าบางทีปืนก็ด้านนะฮะยิงออกไปยิงไม่ออกนะฮะปืนด้านกระสุนด้านนะฮะอาจจะเป็นไปได้นะครับ เอาละฮะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขออนุญาต <laughs> ไปล้างสปริงแมกกาซีนก่อนนะครับเอาสนิมออกก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับโอ้ ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่ถามเข้ามาด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสปริงแมกกาซีนนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ